แคลเซียมต้องกินตอนไหนจะได้ประโยชน์สูงสุด ก่อนอื่นแคลเซียมมี 2 แบบครับหนึ่งคือแคลเซียมคาร์บอเนต เจ้าตัวนี้ควรกินหลังอาหารทันที เพราะไอ้ตัวนี้ต้องใช้กรดในร่างกายในการแตกตัว และ 2 คือแคลเซียมซิเตรต ตัวที่ 2 นี้ควรกินตอนท้องว่าง หรือกินคู่กับวิตามินดี ร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุด แต่ว่าห้ามกินคู่กับ 3 อย่างนี้เด็ดขาด 1 คือยาตัวอื่น เพราะมันจะไปลดการดูดซึม 2 คือห้ามกินพร้อมกับผักปริมาณมากๆ และ 3 ตัวนี้สำคัญครับ ห้ามกินคู่กับกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เพราะมันจะไปขวางการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย ต่อมาคือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นหรือ grape seed ควรจะกินตอนท้องว่าง เช่นเช้าหลังตื่นนอน หรือว่าหลังอาหาร 2 ชั่วโมง แต่ว่าห้ามกินยาแอสไพริน หรือยาที่มีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดเด็ดขาด มัลติวิตามิน ควรทานหลังอาหารกลางวันประมาณ 30 นาที 4 คอลลาเจน ควรทานตอนท้องว่าง และดื่มน้ำตามให้มากๆ เพื่อการดูดซึมที่ดี ข้อ 5 zinc หรือสังกะสี ให้กินตอนท้องว่างเพราะร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุด แต่ถ้าหากคุณกินแล้วมีอาการระคายเคืองหรือคลื่นไส้ ให้เปลี่ยนมากินหลังมื้ออาหารแทน แต่ว่าไม่ควรกินพร้อมกับธาตุเหล็กหรือแคลเซียม 6 คือน้ำมันปลา ให้กินหลังอาหารไม่เกิน 30 นาที แต่ไม่ควรกินน้ำมันปลาหากกินยาแอสไพรินอยู่ ข้อ 7 คือเอนไซม์ Q10 ให้กินหลังมื้ออาหารไม่เกิน 30 นาทีครับ สุดท้ายคือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กควรกินตอนท้องว่าง แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ควรทานคู่กับน้ำส้ม หรืออาหารที่มีวิตามินซีสูง เพราะวิตามินซีจะไปเสริมธาตุเหล็กให้ดูดซึมได้ดีขึ้น แต่ว่าไม่ควรกินธาตุเหล็กพร้อมกับ 3 อย่างนี้ 1 คือแคลเซียม 2 วิตามิน E และ 3 สังกะสี เพราะมันจะไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กของร่างกาย